สวัสดีค่ะ วันนี้หมึกจะมาแชร์และแบ่งปันไอเดียสื่อการเรียนการสอนของน้องมะลินะคะ สื่อการเรียนการสอนเล่มนี้หมึกซื้อมาจากคุณแม่คนหนึ่งเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ชื่อ Jady ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากซื้อ หมึกจะใส่รายละเอียดไว้ใน description box ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตอนที่สั่งซื้อมา ตอนแรกหมึกคิดว่าจะได้มาเป็นเล่มแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ เราต้องเอามาปริ้นเอง แล้วก็เอาไปเคลือบ แล้วก็ใส่แฟ้มเองทุกอย่างนะคะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะว่าด้านในมีอะไรบ้าง
พยัญชนะในภาษาอังกฤษค่ะ แยกหมวดหมู่รูปทรงให้ตรงกับสีนะคะ ตัวเลข1ถึง10จับคู่ค่ะ เรียนรู้ตัวเลข1ถึง10ค่ะ จับคู่สีให้ตรงตามภาพนะคะ จำนวนค่ะ จำนวน ทวีปต่างๆนะคะ ระบบสุริยะ รูปทรงต่างๆค่ะ สัตว์เลี้ยงในฟาร์ม จับคู่สีค่ะ รูปทรงต่างๆ จับคู่ให้ตรงกันนะคะ ผลไม้ จับคู่ผลไม้ จับคู่เสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าค่ะ แยกหมวดหมู่ยานพาหนะค่ะ เรียนรู้วันทั้ง7นะคะ สระในภาษาอังกฤษค่ะ ตัวเลข1ถึง6นะคะ จับคู่รูปทรงต่างๆให้ตรงกันค่ะ จับคู่ตัวเลขให้ตรงกับจำนวนรูปในภาพนะคะ ฤดูต่างๆค่ะ จับคู่รูปภาพให้ตรงกันนะคะ จับคู่สี ก็สัตว์ จับคู่สัตว์ค่ะ อวัยวะของร่างกายนะคะ จับคู่ให้ตรงกัน รูปทรงต่างๆค่ะ เรียนรู้1ถึง20นะคะ แล้วก็สุดท้ายเรียนรู้เรื่องสีค่ะ
กิจกรรมเซตนี้นะคะ เป็นเซตที่น้องมาริชอบมากค่ะ จับคู่โคนไอศครีม แล้วก็ไอศครีมให้ตรงกันนะคะ ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม ตรงนี้ก็ต้องเป็นสามเหลี่ยม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ หมึกก็เอาไปเคลือบแล้วก็ตัดแล้วก็ติด เขาเรียกอะไรอะภาษาไทยเนี่ยที่มัน บอกไม่ถูก <laughs> ก็ติดแบบนี้ค่ะ ก็จับคู่ เป็นไอศกรีม อันนี้ก็จะเป็นวงกลม แล้วก็หมึกทำสื่อการเรียนการสอนนี้ขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่า พ่อน้องมะลิจะได้สอนน้องมะลิได้ด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อน้องมะลิไม่รู้ภาษาไทยค่ะ แต่ว่าตอนที่หมึกสอนน้องมะลิหมึกจะพูดเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะบอกว่าสามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม รูปดาว อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ให้เด็กๆจับคู่นะคะ ภาพเหมือน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เด็กๆต้องรู้จัก อวัยวะของร่างกายนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีมือ มีฟัน หมึกหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หมึกจะมาแชร์และแบ่งปันไอเดียสื่อการเรียนการสอนของน้องมะลิอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ